ผมได้ข่าวมาผมเชื่อว่าเป็นข่าวที่กองเป็นหน่วยข่าวที่ผมกองได้ และข่าวนี้ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ฮะ ผมจะพูดดีไหมฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาณเวลานี้ เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ประยุทธ์จันทร์โอชากำลังเก็บกระเป๋าแล้วครับสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือการลี้ภัยทางการเมืองครับเวรกรรมมันมีจริงครับขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ ผมบอกแล้วครับ เวรกรรมมันติดจรวด เวรกรรมมันมีจริง เพราะตอนนี้สภ.เมืองนนท์เป็นโรงพักแรกที่มีการดำเนินคดีกับพี่น้อง ด้วยมาตรา 112 ครับขอเสียงโห่ให้ผู้กำกับที่เป็นคนนครศรีหน่อยฮะ พี่น้องครับวันนั้นผมเป็นลูกหลานคนจังหวัดนนท์แท้ๆหลายคนบอกว่าผมหลั่งน้ำตาออกมาทำไม มันเป็นการแสดงออกถึง ความอ่อนแอของผู้นำการชุมนุมนะ ผมบอกว่าน้ำตาที่ผมไหลออกมาวันนั้น มันคือความเจ็บปวดฮะ ความเจ็บปวดคืออะไรครับ เรามีการเจรจาว่าเรามีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์หลังจากการชุมนุมเสร็จเราจะมีการกินหมูกระทะเนื้อกระทะหน้าสภ.หน้าโรงพัก เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ยินยอมเพราะถือว่าเขาชุมนุมโดยสันติอหิงสาปราศจากอาวุธ แต่สักพักใหญ่ๆครับ ผู้กำกับเดินมาดุงดุงดุงมาเลยฮะผมก็ไม่รู้โดนเมียไล่ออกจากบ้านมาหรือเปล่า มาชี้หน้าว่าพวกผมว่า คุณไม่ให้เกียรติสถานที่ราชการหรือ ที่นี่เป็นสถานที่ราชการแล้วผมถามว่าสถานที่ราชการที่พวกท่านทำงานอยู่มันเป็นเงินของใครใช่ไหมครับพี่น้อง มันเป็นเงินของคนที่ไปนั่งกินหมูกระทะตรงนั้นด้วยหรือไม่ ท่านมาใส่อารมณ์มาชี้หน้าด่าประชาชนผมก็ไม่อะไรฮะสักพักหนึ่งเรียกผมเข้าไป บอกว่าน้อง เดี๋ยวเตรียมตัวเสียค่าปรับนะ ถ้าไม่เสียเดี๋ยวเราจะดำเนินคดี มีอะไรบ้างครับ เสียงอื้ออึง 1,000 บาท ปิดจราจร 5,000 บาทพร้อมกับเครื่องขยายเสียงอีกผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่รวมแล้วก็เกือบหมื่นนะครับรวมแล้วก็เกือบหมื่น ปรากฏว่าถามจริงๆแล้วว่าพวกเราก็มีเงินที่จะจ่าย แต่ผมถามว่าเฮ้ยพี่การชุมนุมเนี่ยมันชุมนุมโดยสันติอหิงสาปราศจากอาวุธพวกผมไม่ได้มีอาวุธ มันมีเรื่องของการลดหย่อนกันได้การปิดจราจรเนี่ยค่าปรับเนี่ยมันไม่เกิน 10,000 คุณก็ปรับ100คุณยังปรับได้เลย ปรากฏว่าเขาบอกเลยนะถ้าคุณไม่เสียค่าปรับพรุ่งนี้ผมจะฟ้องศาลฟ้องใบแดงที่ศาลทันทีขอเสียงโห่ให้ผู้กำกับหน่อยฮะ เท่านั้นครับ ผมหัวร้อนทันทีครับผมไม่ฟังผู้กำกับคนนี้อีกต่อไป ผมไม่ฟังอีกต่อไปแล้วผมบอกเลยฮะส่งใครมาเจรจากับผมในการชุมนุมในจังหวัดนนท์ครั้งต่อไปผมจะไม่รับฟังและการเจรจาทุกอย่างจบลงที่วันนั้นฮะ ในเมื่อ เขาคิดที่จะมองประชาชนอย่างพวกเราเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ปล่อยเขา น้ำตาผมที่ออกมาวันนั้นมันออกมาจากความเจ็บปวดผมโพสต์ใน Facebook ครับหยดแรกผม หลั่งน้ำตาออกมาให้กับประชาชนทุกคนที่ยืนอยู่เคียงข้างการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับพี่น้อง หยดต่อไป ผมขอหลั่งให้ ค่าของประชาชน แต่ไปรับใช้เผด็จการก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ แบบนี้ ประชาชนจะพึ่งใครครับ ทหารก็พึ่งไม่ได้ วันๆก็จะรบกับประชาชน แถมยังมีตำรวจบางกลุ่ม จ้องจะเป็นศัตรูกับประชาชนและแบบนี้ประชาชนจะมีที่พึ่งได้อย่างไร มาตรา 112 ผมบอกแล้ว ไม่ว่า จังหวัดนนท์หรือจังหวัดไหนนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปไม่ควรมีใครได้รับโทษตามมาตรา 112 อีกต่อไปครับ พี่น้องครับ ตำรวจเขาบอกว่าต่อไปนี้ เราอยู่ดูโทรทัศน์อยู่ช่องไหนก็แล้วแต่ นะครับถ้ามันมีความผิดอยู่ในช่วงเวลาที่เราดูอยู่นั้น เรานั่งดูอยู่ที่ไหนเราก็ไปแจ้งความที่นั่นได้ ถ้าตำรวจนนทบุรีดำเนินคดีกับช่องวอยและก็ทนายอานนท์เมื่อไหร่ ผมขออาสาสมัครพี่น้องจำนวน100 คนไปแจ้งความจับไอ้ผู้กองภูแคนกับผมเหมือนกันดีไหมครับพี่น้อง ต่อไปนี้มันทำอะไรได้เราก็ทำได้เช่นกัน แล้วคนต่อไปเด็กก็เด็กผมไม่สนใจแล้วฮะไอ้โคชโยธี นั่นนะฮะผมพูดกับตำรวจว่าพี่ตำรวจอ่ะพี่เป็นเจ้าพนักงานพี่ก็เห็นข่าวทั่วไปทั่วประเทศ โคชโยธีแกนนำกลุ่มไทยภักดี มีการแสดงออกถึงการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขด้วยซ้ำ ผมไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมาร้องทุกข์เลยฮะ ทำไมผมบอกว่าโคชโยธีคิดล้มล้างการปกครองครับมันเต็มๆฮะมีใครบ้างมีหมาตัวไหนบ้างในแผ่นดินนี้กล้าพูดว่าเผด็จการจงเจริญประชาธิปไตยจงพินาศ มันไม่มี คนที่พูดคนนั้นคือผู้ที่คิดล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับ เพราะฉะนั้นครับผมขอเวลาอีก3 วัน เดี๋ยวผมจะแจ้งไปถึงพี่ไก่บิสแบนกลุ่มเลือกข้าง ถ้าผมนัดชุมนุม ที่หน้าสภ.เมืองนนท์รอบนี้ ผมจะเอาเวทีขนาดกลางไปตั้งหน้าสภ.เลยฮะ ผมจะไม่ใช้ลำโพงแล้ว แล้วก็ ผมทราบดีว่าฝ่ายความมั่นคงจังหวัดนนทบุรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจนนทบุรีจับตาดูการไลฟ์สดในครั้งนี้อยู่แต่ผมไม่รู้หรอกว่าช่องไหนเขาดูอยู่ แต่ผมขอฝากไปเลยฮะท่านไม่ต้องมาเจรจากับผมเดี๋ยวไปคุยกันวันชุมนุมอย่างเดียวพอแล้วไม่ต้องมาคุยกับผมเพียงคนเดียวการชุมนุม พี่น้องร่วมกัน ถ้าจะดำเนินคดีกับผมก็ดำเนินคดีพี่น้องด้วยใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่า ตอนนี้เขายังไม่ดำเนินคดีกับผมนะฮะ ถ้าเขาดำเนินคดีกับผมวันนั้น ผมบอกเลยครับผมไม่ยอมที่จะไปเสียค่าปรับ ผมนั่งอยู่ตรงอนุสาวรีย์ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ทำไมผมถึงต้องนั่งอยู่หน้าอนุสาวรีย์ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์รู้ไหมครับ ผมร้องทุกข์ ต่อวีรชนตำรวจ ว่าขณะนี้ตำรวจบางคนผู้กำกับสภ.เมืองนนท์กำลังเหยียบย่ำหัวใจประชาชนครับขอเสียงโห่ให้มันอีกครั้งหนึ่งฮะ ถ้าเป็นผมนะผม ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนฮะ ผมบอกว่าตำรวจทั้งหลาย หลายโรงพัก
วันนั้นรู้สึก
ไม่เคยเห็นนะ
คุณไก่จะโพสต์ว่าน้องไบร์ทเนี่ย
อนุสาวรีย์ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ที่นนทบุรี
โดน
ไม่เหมือนจังหวัดอื่นท่านไปดูได้เลย
ใช่ไหม
อนุสาวรีย์ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สภ.เมืองนนทบุรีด้านหลังป้ายนั้น มีชื่อตำรวจที่ต้องถูกฆ่าตาย
ไปช่วย
ในขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็มีเพียง การช่วยเหลือครอบครัวตำรวจเหล่านั้นเพียงแค่ชั่วขณะ ได้เลื่อนยศแค่2 ขั้น แต่ผู้กำกับสภ.เมืองนนท์และอีกหลายๆที่กำลังเหยียบย่ำหัวใจตำรวจเหล่านั้น ทำไมท่านไม่เอาเวลาที่จะไปดูแลลูกน้องของท่าน
ถูกอย่าง
ที่สูญเสียชีวิต
ผมไม่เห็นดีด้วย
จากการปฏิบัติหน้าที่
ประการแรกรักตัวกลัวตาย เขาวัยรุ่นพูดอะไรพูดได้เต็มปาก
ผมขอแค่นี้ แต่วันนี้ท่านกำลังเอาตัวลงมาเปิดเปื้อนอยู่กับการเมือง
UN นานาชาติ ไม่ว่าอะไรเขามีคนดูแล
ท่านกำลังเอาตัว
อย่างเรานี่ เราไม่มีใครดูแลถ้าเราช็อกมาเนี่ย
ลงมาวุ่นวายกับการเมืองท่านกำลังจะเอาตัวท่าน
อย่างน้อยเราต้องนอนหนึ่งคืน
โหนสถาบันลงมา
แล้วลูกเมียเราอยู่กินกันยังไง
ถ้าท่านบอกว่าท่านจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จริง
ใช่
ท่านไม่ฟังในหลวงล่ะ
เราก็แยกไปอยู่
ในหลวงพระองค์ท่านก็ทรงมีพระเมตตาแล้วนี่ ท่านประกาศแล้วห้ามมีให้มีการ ดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญา 112 กับประชาชนอีกต่อไป เอาละครับเรื่องนี้ทุกคนรู้ดี เรื่องต่อไป ผมยังไม่อยากให้พี่น้อง กระตากโวกเวกโวยวาย เราเห็นข่าวไหมครับ
เหมาหมดอ่ะ
เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา มีภรรยาหรือภริยา
ไป
ของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ผมก็ขึ้นไปพูด
ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนคนไทยรักมากที่สุดในประเทศไทย เข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน
มันถ่าย วันที่ผม
เขาบอกว่า
ด่าตำรวจ
ท่านผู้นั้นก็คือท่านคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ณป้อมเพชร เข้าไปมอบ รถนะครับผู้ป่วยอัมพาต
อน
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวมาเลยครับ พรรคเพื่อไทยประธานยุทธศาสตร์ก็คือคุณหญิงสุดารัตน์ลาออก หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ลาออกคุณอนุดิษฐ์นาครทัพลาออกหลายๆคนลาออก หลังจากนั้นก็มีข่าวตามมาเลยครับว่าจะมีนายกพระราชทาน
ทุกคนมีอดีต
ผมบอกว่านายกพระราชทานนะมันไม่มีมันมีแต่นายกนิ้วกลางครับพี่น้อง
คุณจะเอากฎหมายอะไรมาเล่นงานนะคุณผิดแน่นอน
ผมอยากให้ผู้ปกครองประเทศนี้หลายๆคน ย้อนกลับไปดูพระราชดำรัสของ ในหลวงรัชกาลที่ 9มีอดีตนายกท่านหนึ่ง
โดนหมายมาติดคุก
ที่เขาเรียกกันว่าไอ้หมีหน้าฮัก
พวกนั้นมันมีแบ็ค
พี่น้องอ่านกลับดีครับหมีหน้าฮัก
ขอร้องให้เขามาช่วย
ก็คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปขอนายกพระราชทานก็คือนายกม.7 ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงดำรัสไว้ว่าอะไรรู้ไหมครับ
สาวคนหนึ่งกับเมียผม
ท่านจะมาขอ นายกมาตรา 7หรือนายกม.7 ข้าพเจ้าทำให้ไม่ได้
แล้ว
เพราะนายกม.7 มันไม่เป็นประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง
ยังไงเขาก็ช่วยเมีย
ถ้าท่านเอานายกม.7 มา นั่นหมายความว่า
อดทุกคนเห็นแก่ตัว
สถาบันพระมหากษัตริย์ลงมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
200,000 คนในกรุงเทพ
แน่นอนตามรัฐธรรมนูญในประเทศไทยเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้ว
ป๋าทำอย่างนี้
เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขกษัตริย์นั้นทรงอยู่เหนือการเมืองแต่ทรงอยู่ภายใต้กฎหมายหรือรัฐธรรมนูญ แต่ถ้ามีมาตรา เราอาจจะเปลี่ยนจาก3นิ้วเป็นนิ้วเดียวฮะ
ผมเจอ
เราไม่เอานายกม.7 เราไม่เอานายกคนกลางมันมีแต่นายกนิ้วกลางใช่ไหมครับพี่น้อง สิ่งที่เราต้องการ ผมขอยืนยันข้อเรียกร้อง เราต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ถ้ามันวุ่นวายมากนัก
เราต้อง
ถ้าสวลงมาวุ่นวายมากนัก
เขา
แสดงว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ไม่ได้ออกมาให้ประชาชนได้แก้เพราะฉะนั้นฉีกมันเลยดีไหมครับพี่น้อง
มาด้วยกันไม่กล้า
ฉีกมันซะแล้วประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ดูดิสวมันจะอยู่ได้ยังไง